สวัสดีจ้าทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ วันนี้สาวแหล่จะไปสมัครงานจากพี่น้อง เพราะว่าไอ้ตรงที่สาวแหล่จะไปสมัครงานจะเป็น kommune เนาะเป็น kommune แล้วก็ จะไปสมัครนี่คือเขาไม่ได้ถามหาใบเรียนจบการศึกษานะคะ แต่ว่าเขาจะถามหาแค่ใบ C V หรือว่าใบผ่านงานเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวแหล่เคยไปฝึกงานแล้วก็ได้ผ่านงานแล้วก็มีเอกสาร ถ้าเกิดว่าที่นี่เขาจะเรียกว่า เอกสาร C V เนาะพี่น้องเป็นใบฝึกงาน และที่นี่สาวแหล่ก็เลยจะไปสมัครและที่นั่นที่ kommune นั้น เขาจะมี เกี่ยวกับการทำความสะอาดมีหลายตำแหน่งเนาะพี่น้องทำความสะอาดแล้วก็ ทำอาหาร แล้วก็อยู่หน้าเคาน์เตอร์ แต่สาวแหล่ยังท่านได้รู้นะว่าจะมี ที่ว่างไหมเนาะแต่ว่าเราต้องไปสมัครก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจะมีตำแหน่งว่างไหมแต่ว่า จะให้ดีที่สุดนั่นก็คือเราไปสมัครไว้ก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็ จะใช้ในการไม่เข้าในเว็บไซต์ไม่โทรหา แต่ว่าเราจะไปสมัครด้วยตัวของเราเองเนาะแล้วก็ เราจะได้พูดคุยกันเวลาเขาถามอะไรเราจะได้ตอบแล้วก็คุยกันอย่างเงี้ยพี่น้อง ไปลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องว่าไปสมัครแล้วจะได้งานทำเร็วไหม เพราะว่าที่นี่เขาต้องรออีกนานจ้ะพี่น้องเพราะว่า งานที่ประเทศนอร์เวย์หายากมาก เพราะว่ามีคนจากประเทศอื่นที่เขาอพยพลี้ภัยมาอย่างเงี้ย เขาจะทางหลวงเขาจะส่งให้คนกลุ่มนั้นเนาะไปฝึกงานก่อน ไปลุ้นกันจ้ะพี่น้อง ไปไป barnehagen
Bye. Bye bye.
bye bye จังไหนแม่หัวแต่สิเปิดคลิป สวัสดีครับเป็นตัวลูกสวัสดีครับ
S
ครับ
S
สวัสดีครับ เอา bye จังไดแม่หัวจะเปิดคลิป
Bye.
สวัสดีครับ
Bye.
ผมจะไป barnehagen แล้วครับ
นี่นะครับ
<laughs> เอาคือดูดขวดนมมาที่เดียว อยากเป็นอยากอยากเป็นเด็กน้อยปะ ฮะ อ่า เอฟ ซี ถามว่าฟันพี่เอลิน่าทำไมยังไม่ขึ้นคืออ่ามันเป็นฟันถอนเนาะพี่น้อง น้องยัง ข้างล่างเนี่ยขึ้นแล้วจ้ะพี่น้องใส่แม่เบิ้งแขวข้างล่างด้วย อืม ข้างล่างนี่ขึ้นแล้วจ้ะพี่น้องข้างล่างขึ้นแล้วเนาะแต่ว่าข้างเทิงนี่เบิ้งด้วย <laughs> ยิ่งแขวดีๆด้วย ข้างเทิงถ้าได้ขึ้นนี่จ้ะเพราะน้องเพิ่งจะอ่า ห้าขวบ ย่างหกขวบเนาะเพราะว่าวันที่ หนึ่งเดือนมีนาน้องถึงจะ หกขวบ แล้วก็เดือนสิงหานะคะ เดือนสิงหาน้องถึงจะได้ไปโรงเรียนนะคะ เข้าปหนึ่ง <laughs> อะดู baby ฮะ นางเห็นน้องกันเนี่ยดูดนั่นขวดนมนางก็เลยอยากดูดนำจ้ะพี่น้องดูดขวดนม แล้วก็ใบเอกสารการเรียนจบการศึกษา คือที่จริงนะครูเขานัดวันนี้นะคะ เอกสารจะมาวันนี้ แต่ว่าเรารอให้ครูโทรมาหาเนาะแต่แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ครูไม่โทรมาหรือไม่ส่งข้อความมาสาวแหล่ก็จะส่งข้อความไปถามครูพรุ่งนี้ แล้วก็เราจะได้ไปเอาใบสอบเนาะพี่น้อง อืมพี่น้องสาวแหล่ผ่านมาหม่องป่าเห็ดเนาะผ่านมาตรงป่าเห็ด มีแต่หิมะขาวโพลนเอ้อพี่น้องข้างหน้านั้นจะเป็นป่าเห็ดนะคะดูนะพี่น้อง ถึงแล้วจ้ะทุกคนนี่จะเป็นอ่า sykehjem เนาะถ้าเกิดว่าบ้านเราก็จะเรียกว่า หรือภาษาไทยก็จะเรียกว่าอ่า <coughs> บ้าน <coughs> อ่าจะเรียกว่าโรงพยาบาลคนแก่คนป่วยเนาะพี่น้อง แล้วก็จะมีอีกอ่าตำแหน่งก็คืออ่าดูแลคนป่วยคนชราอย่างเงี้ยนะหรือจะเอิ้นง่ายๆก็คือบ้านพักคนชราหรือโรงพยาบาลผู้เฒ่าแหละจ้ะพี่น้องแล้วเข้าไปข้างในเลยจ้ะ
Da, da.
แล้วก็ในนี้ก็อ่าจะมีสปานำด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้สาวแหล่เข้าอยู่เข้ามาข้างในแล้วนะคะ จะมีสปาด้วยเนาะตอนนี้สาวแหล่ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วนะจ้ะพี่น้องไปอ่าสมัครไว้แล้วเนาะบัดนี้เพิ่นเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าอ่ามีงานเนาะพี่น้อง จะเป็นงานทำความสะอาดนะคะทำงานเกี่ยวกับทำความสะอาดเนาะเพราะว่าสาวแหล่บอกเพิ่นว่า ขอทำเกี่ยวกับอ่าทำความสะอาดเพิ่นเลยบอกว่าถ้าเกิดว่ามี
Gå der.
อ่าที่ว่างเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะโทรมาแล้วก็อาจจะบอกว่าให้ทดลองก่อนนะพี่น้องจะให้เราทดลองทำก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราฟังรู้เรื่อง ถ้าเกิดว่าหัวหน้าบอกให้เราไปอ่าทำความสะอาดอ่าพื้นหรือว่ากระจกหรือว่าห้องไหนอย่างเงี้ยให้เราฟังให้รู้เรื่อง เขาจะทดลองเราก่อนนะสาแหละกับภาวนาจ้ะพี่น้อง <laughs> ภาษากับว่าเก่งปานใดจ้ะพี่น้องพ่อ <laughs> พ่องูงูป่าป่าก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ